ครับสิบล่าง ที่โพสต์ YouTube งวดที่แล้วครับ วันนี้ไม่ได้โพสต์สาธารณะครับ โพสต์ให้กับสมาชิก เท่านั้นครับ งวดที่แล้วเด่นศูนย์วันนี้คิดว่าน่าจะเลื่อนมาเป็นตัวที่สอง หรือจะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม หรือจะเลื่อนมาเป็นหนึ่ง นะครับ หลักสิบตอนนี้เด่นที่ สองเจ็ดหนึ่งนะถ้าจับคู่ก็เอาตามนี้นะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวจะไปดูที่โพสต์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วที่ให้ดูนะครับเลือกเอาครับ แต่อันนี้ก็ หลักๆใช้ได้อยู่นะครับ ล่างนะครับ เอาแต้มมาดึงนะครับแต้มนี่ เลือกเด่นเจ็ดกับสอง หรือถ้าจะเอาหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก อ่านี่นะครับ อยู่ในนี้แหละครับโอเคครับขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับ